มาแล้วมาแล้วสวัสดีสวีดัต สำหรับใครที่กำลังต้องการหาชุดที่มันถึกๆทนๆ พร้อมที่จะเดินลุยเดินเข้าไปใกล้ๆ เพื่อจะยิงสดแลกกัน วันนี้จะทำชุดแบบนี้ให้ดูกัน ว่าชุดถึกๆลุยๆ มันต้องทำอย่างไร ที่สำคัญเรามีพระเอกตัวช่วยเพิ่มเติมเข้ามา นั่นคือ shotgun Scorpio ปืนที่มีพละกำลังในการยิง และหยุดยั้งศัตรูไม่ให้เข้าใกล้เรา ส่วนใครที่กำลังเพิ่งเข้ามาใหม่ หรือเพิ่งได้ดูวิดีโอชุดนี้ อย่างไรก็ตามฝากรบกวนกดไลค์กดติดตาม ช่อง Playhard Smartwork กันให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนา และสร้างวิดีโอชุดใหม่ๆต่อไป สำหรับแนวทางการเล่นของชุดนี้ก็คือสำหรับคนที่ชอบเดินเข้าไปใกล้ๆไปเดินลุยเป็นไอ้ถึก อาจจะมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมช้าเหมือนผมนะครับเพราะเริ่มอายุเยอะละ ก็ค่อยๆเล็งเข้าไปใกล้ๆยิงให้ชัวร์ยิงให้โดน อย่างนี้เป็นต้น บางครั้งก็จะหลบแอบซ่อนอยู่ cover แอบยิง เดิน ค่อยๆขยับตัวเดินเข้าไปลุย
If you can trigger the sprinklers, they should be able to put out the flames.
ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องปืนก่อน ปืน Scorpio เป็นปืน shotgun ที่เป็น Exotic ที่มีความสามารถพิเศษอย่างที่กล่าวไว้แหละ ที่พูดเอาไว้นะ นัดแรกติดพิษ นัดที่สาม มึนงง งงเลยอะงง เอ๊ะ กูทำอะไร กูเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกู นั่นแหละครับ ไอ้พวกนั้นมันจะงง ส่วนนัดที่หกเกิดไฟช็อต แล้วเดี๋ยวดูกัน พอไฟช็อตต่างๆมึนงงต่างๆ มันเหมือนเป็นการเบรกศัตรูไม่ให้เข้ามาใกล้ของเรา ลูกกระสุนมันจะกระจายเป็นลูกแตกออกมา ศัตรูอยู่เป็นกลุ่ม ก็มีสิทธิ์โดนยิงได้เยอะ เนี่ยต้นโดนสองตัว สองตัวสถานะติดกัน เรียบร้อยโดน อ่ะโผล่เข้ามา ยิง ยิง สาม สี่ สี่ ห้า หก ช็อต อ่ะ ช็อตนิ่งเลย เข้าไม่ได้ เข้าไม่ถึงเรา นี่ เรียบร้อย มาอีกใช่ไหม ยิง ยิง เสร็จ เก็บ
Gotta put out the flames. I don't know if Maya has any fireproof gear.
อ่ะ โผล่มาอีกสักตัว หนึ่ง สอง สาม งง สี่ ห้า หก ช็อต ป้าง เก็บ เรียบร้อย เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบเล่นวิธีนี้นะฮะ เหมาะสมเลยทีเดียว ทีนี้มาดูกันต่อสภาพแวดล้อม ความสามารถของชุดที่เราได้ กระเป๋า backpack Memento กระเป๋านี้จะให้ความสามารถของเรา เรียกว่า Kill Confirm เก็บ trophy เป็นสัญลักษณ์รูปคนเบ่งกล้ามอยู่นะฮะ เป็นแขนเบ่งกล้าม ฆ่าศัตรูได้แล้วนะครับ จะตก trophy ขึ้นมาให้เราเข้าไปเก็บ พอเก็บปุ๊บเกาะขึ้น เพิ่มเกาะ เก็บขึ้นเกาะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งเกาะ หรือความแรงก็จะเพิ่มขึ้นตาม เกาะก็จะไม่มีวันหมด ขอให้เพียงเราตามเก็บโทฟี่ให้ได้ อีกสิ่งหนึ่งก็จะมีเสื้อที่มีความสามารถพิเศษหรือ Talent นะฮะ Unbreakable Perfect Unbreakable เลย พูดง่ายๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่เกาะเราพัง ระบบจะทำการเพิ่มเกาะให้เราทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยน่าสนใจสิ ได้ทั้งเกาะเพิ่มและเกาะลดยังมาเติมให้อีก เดี๋ยวลองมาดูกัน ตอนนี้ก็ยิงก่อน มาสองตัว ชิวๆอัดอัดช็อตอยู่กับที่ จังหวะที่ช็อตเราก็ได้เปลี่ยนลูกกระสุนพอดีนี่จะยิงไปเติมไปก็ได้นะฮะ ฝึกฝนกันไว้ เสร็จปุ๊บเดิน ลุย วิ่งไม่ต้องกางโล่เลย ปังใส่หัว เรียบร้อย เก็บ ผ่านชิวๆ ยืนรอเลย มาเหรอ ไฟ ปัง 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 หลบสักหน่อย กางโล่ ช็อต ยิง ซ้ำ โล่ช่วย ยิงซ้ำ เก็บ Kill Confirm วิ่งไล่เก็บ ชอบฉากนี้จริงๆ ยิงทีไรระเบิด ขึ้นมาสวยใช่ ปัง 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 โดย โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดแสน ต่อนัด แต่เป็นลักษณะของการกระจาย ปัง ตัวระเบิดนี่ก็น่ากลัว วิ่งเข้าชนทีไรนี่เกาะหมดทุกที ถึงขั้นตาย ยังหลงเหลือ เก็บ เอาละมาดูตัวใหญ่กัน ตัวใหญ่นี่จะเหมือนเป็นขนมละ ลองโยนระเบิดดักสักหน่อย เอาอยู่ไหม ยัง แต่ชุดนี้ผมไม่ได้ทำขอ ชุดนี้ไม่ได้ทำเจาะเกราะมา โอ้โห โยนเข้าไปละ ทุบอีก อ่ะ ทุบ อ่ะ Unbreakable ขึ้นเลย Perfect Unbreakable เกราะเต็มทันที cooldown ห้าสิบห้า วินาที ดังนั้นหมายความว่าเรามีเวลา ห้าสิบห้า วินาที เราจะสามารถใช้ Unbreakable ได้ โอ้โห โล่หกล้านหายเกลี้ยง แลกกันต่อ แลกกันต่อ ยิงช็อต อ่า ถอย ได้เวลาปาระเบิด เปลี่ยนแม็ก ยิงต่อ โอ้โห ตัวระเบิดเข้ามา จังหวะพอดี ผมเพิ่ม Armor on Kill ก็คือฆ่าแล้วได้เกราะ เมื่อฆ่าก็ได้เกราะ เก็บฆ่าเสร็จได้ trophy ก็ได้เกราะ มี Unbreakable อีกก็เกราะอีก โห จะถึกไปถึงไหน
With the equipment Maya recovered,
อันนี้ คือด่านที่มันเป็น ลักษณะของที่แคบ
we can restore the shared network across the entire country.
ถ้าเป็นที่โล่งแล้วเราไล่ วิ่งยิงล่ะ จะเป็นยังไง
If we want to get Isaac back online across the country,
มาด่านนี้เลย
we need to reconnect the local system to the satellite network.
พื้นที่โล่งหน่อย ทดสอบ
We'll be able to do that at the NOAA headquarters building.
ยิงตัวเล็ก ซัดตัวใหญ่สักหน่อย อ่า ตัวใหญ่ดันติดสถานะช็อตเลย ปัง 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 เรียบร้อย ไล่เก็บ ปัง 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 ถือโล่เข้าไป มีอยู่ประมาณหกล้าน ที่ตัวอีก หนึ่งจุดเก้า อ้าว โล่หมด แอบ ยิง ปัง กลัวที่ไหน เดินใส่เลยดีกว่า อ้าว หมด หมด ปัง Armor on kill มีไหม ตามขึ้น เก็บ trophy kill confirm เกาะกลับมา regen พร้อม ปัง เรียบร้อย มีทั้งเกาะ มีทั้ง armor on top เข้ามาอีก ปัง ปัง เกาะ regen เข้าไป ตีเกาะเข้ามา เออ เรามาดู confirm kill ปัง ปัง เก็บ เกาะขึ้น ปัง ปัง เก็บ เก็บ เกาะขึ้น เกือบครึ่งหนึ่ง หนึ่งจุดเก้า สองเท่า จะไม่ใช่ สามจุดแปด แล้วนะ ปัง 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 กลัวที่ไหน ยืนซดกันเลย อืมอืมเก็บไม่รอด ตูมเรียบร้อยเก็บ ยิงยิงเก็บ อ่ะติดถือโล่หน่อย ปล่อยวิ่งเร็วขึ้น ป้างป้าง หัวโอเคเก็บ ป้างหัวเก็บ จบ ดูกันอีก เอาพื้นที่โล่งๆกว่านี้หน่อย ไล่ยิงเลยดีกว่า ยิงก่อนได้เปรียบอยู่แล้วปัง นะ เก็บ วิธีเล่นก็จะประมาณนี้ วิ่งใส่ยิงเก็บ มาเยอะหน่อยกลางโล่บัง อยู่ไกลๆอ่ะลูกหลงโดนไปนู่นข้างหลังก็มี หลบฉากนิด หาที่กำบัง โยกยิงปัง เก็บโอ้ ส่วนใหญ่จะยิงเข้าตัวผมก็จะพยายามยิงไอ้ตัวที่เป็นถังโฟมก็จะยิงถังเขา ถ้าโดนก็เบรกเก็บเสิร์ฟได้อยู่ คู่หูเราคือโดน ปล่อยให้เป็นแมงวันแมงหวี่ก่อกวนเข้าไป โดนถึงแม้จะยิงได้แค่ประมาณ สองหมื่น แต่ก็ยังดีกว่าไม่มี ก็ ให้เป็นแมงวันแมงหวี่ไปก่อกวน เราจะได้มีสมาธิในการวิ่งและยิง ส่วนสายความชำนาญพิเศษ Specialized ผมใช้เป็น Firewall นะฮะ Firewall จะเพิ่มเกราะให้เราด้วย สำหรับเซตนี้ ลองดู ปัง ถ้าเรารู้จุดเกิดยิงคู่กันสองตัวโดนหมด ออกมากี่ตัวก็โดน เดินสดเลย ปืนกลทำอะไรเราไม่ได้ จะได้รำคาญนิดหน่อย ต้องยิงตูด อีกสักครั้งปังตูม ยิงตัวถังระเบิดเออดี ไม่มีอะไรมากปล่อยโดนนะเกะกะแล้วก็เราก็ได้ยิง เก็บ อยู่ไกลๆแล้วก็วิ่ง มือก็กดให้โดนวิ่งไปตาม แล้วก็เซต สดกันต่อ เรียบร้อย ไอ้ตึกวิ่งลุยละ ยิงฆ่าสักตัวหนึ่งก็ reload ลูกลูกกระสุนรอเลย ยิงถัง ปั๊บ จังหวะเราวิ่งก็ reload ไป ปัง จังหวะบางจังหวะก็วืด <laughs> เรียบร้อยไม่มีอะไรมาก ในเซตนี้จะมี ซองปืน และหัวเข่า เป็นเซต armor ทั้งหมด โอ้ยิงสวนกันเข้ามากลัวที่ไหนวะ เรามีเกราะสำรองอยู่แล้วตอบมาดิ อืม ไม่กลัว ก็ยังไม่กลัว แลกสดกันต่อ มีอีกไหม ไม่มี อ่ะอ่ะโอเคขวามือจัดไป เรียบร้อย อยู่ไกลๆตรงกลาง อ่ะสดตรงนี้ดีกว่า ตัวใหญ่อ่ะลองดูจะรอดไม่รอด อ่ะยิงกระเป๋า ถึก อ่ะถึก ที่ถึกเจอถึก ถึกเจอถึก แลกกัน ไม่กลัว ไม่ยั่น เกือบหมดหมดอ่ะ confirm armor on kill ขึ้นไหม ได้เกาะตีเจน เอาละหมดขีดละเรียบร้อยหมดขาตัวนี้เนี่ย ไหวไหม ปังปังเรียบร้อย armor ขึ้น armor on kill แต่ถ้า kill ไม่ได้ก็ไม่ได้ armor นะ ถ้าเล่นกับเพื่อนเพื่อนยิงเร็วกว่าเราเยอะสาย skill เนี่ยมายิงปังปังปังเรายิงไม่ทันไงไม่ได้ armor มีตาย จะไปขอร้องเพื่อนบอกว่าอย่าเพิ่งยิงฉันขอเกาะนี่ก็ไม่ได้นะ เราต้องยิงเร็วเองด้วย โอเคเรียบร้อย ทีนี้มาดูเซตใหญ่กัน เจอบอส อาศัยบอสกำลังยืนงงๆอยู่ข้างบน
Agent, are you all right? Sounds like you've got company.
เปิดด้วยระเบิดสักหน่อย หย่อนเข้าไปแวบ อืม มาตามไล่ยิง ระเบิดกลัวที่ไหนชุดเรา คนดีไฟไม่ไหม้อยู่แล้ว เราเป็นคนดี ยืนกลางวงไฟได้เลย ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นี่แหละครับคนดีนะยืนต่อ ไม่กลัวไม่กลัวมา ลงมาสิลงมาสิ กระซดกันไป อยู่ใกล้ๆกันสองตัวติดสถานะคู่เลย ปังปังเรียบร้อย อ่าบอสมาละ อ่าเข้าเต็มๆกระเป๋า ช็อตนะทำอะไรเราไม่ได้ปังสุดเรียบร้อย จบบอส ไล่เก็บกีกี้นะ ยิงตัวไกล เรียบร้อย เก็บ trophy เหมือนเดิมเพิ่มเกาะ เกาะนี่จะเป็นบาร์โค้ดอยู่แล้ว อ่าติด วิ่งมาเหรอจัดปังปัง วืด ก้มพอดี ปังปังล้มอ่า ตาม เดินลุยได้เลยฮะ นะ เหลือแต่เด็กๆนี่เราก็เดินลุยได้เลย ชิวๆ แต่ก็อย่าได้ประมาทนะจังหวะไหน อย่างนี้เป็นต้นนี่กำลังเข้ามากันหึ่มเลย ยิงกันสนั่นนะ ก็ต้องใช้เกาะเขาช่วยนะ เกาะก็รีเจนเร็วอยู่ เรียบร้อยเก็บ ตัวสุดท้าย โดนยังเป็นเพื่อนสนิทของเราอยู่ดีเลย สบายสบาย ปล่อยเป็นแมงวีไป
Satellite network is back online. I'll send a team to secure the transmitter for safekeeping. Good work, Agent.
ดูสถิติกันสักหน่อย damage ไปหกร้อยเก้าสิบ หกร้อยล้าน damage นิดๆหน่อยๆไม่มากมาย มาดูชุดกันดีกว่า ใช้สาย Specialization นะครับ เป็น Firewall สายชำนาญการพิเศษ เปิดแรกใช้ เอ อาร์ พกมาก็ไม่ได้ใช้นะครับเพราะการทดสอบครั้งนี้เป็นการทดสอบสำหรับใช้ shotgun อย่างเดียว ก็มี talent ติดปลายนวมนิดๆหน่อยๆนะครับ Weapon Damage แรงขึ้น นี่พระเอกของเรา Shotgun Scorpio Exotic Shotgun Damage Damage to Armor นะครับ สถานะแรก นัดแรกติดพิษ นัดที่ สามมึนงงนะครับ นัดที่ หก ก็ ไฟช็อต อ่านะ แล้วปืนพกก็แล้วแต่สะดวกเลย ใครจะใช้อะไรก็ได้ ในชุดนี้ใช้ Bagger Tooth นะครับ ผมจะใช้เป็น Armor ด้านบนทั้งหมดที่เหลือก็ Change และ Damage เข้าไป นี่เสื้อพระเอกอีกตัว Memento ที่ใช้ Kill Confirm เข้ามาช่วย Weapon Damage เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โบนัส Armor อีก สิบ โอ้โห จะมีที่ไหนอีก สบายๆ ส่วนถุงมือก็ใช้ Baker Tube เหมือนเดิมนะครับ Armor ตัวแรกเป็น Core Attribute เป็นค่าหลักเลย ก็ใช้ Armor ทั้งหมด ที่เหลือก็ Critical Hit Damage แล้วก็ดันมามี Headshot จริงๆ ไม่อยากได้ Headshot เท่าไหร่ อยากได้ Critical Hit Chance แต่ไม่เป็นไร ติด Headshot มาก็ Headshot ส่วนกระเป๋าที่สำคัญเนี่ยครับ Perfect Unbreakable เกราะหมดเติมให้อีกหนึ่งร้อยเหมือนเรามีเกราะสองชุด ส่วน Armor ตัวนี้ผมใช้ Bellstone Armory นะครับ ติดติดตั้งด้วยกัน สองชุด อันหนึ่งได้ Armor Regen ก็คือ Regen เกราะกลับมาเร็ว แล้วก็ Armor on Kill ฆ่าแล้วก็ได้เกราะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จะแข็งแกร่งและทนถึกไปถึงไหน สำหรับชุดนี้ ส่วนโล่ได้ความโชคดีของสาย Specialization ของ Firewall มานะครับ ก็จะได้ สอง ตัวเป็น mod ใส่เข้าไปของ Firewall สุขภาพของชิล แล้วก็ Active Regeneration เพิ่มเข้ามาอีก เร็วขึ้น เกราะตัวนี้ก็ หก ล้าน มาดูภาพโดยรวม damage ไม่ค่อยแรงมาก จะแลกกันเกราะกับที่เราได้เกราะแรง Critical Hit Chance นี่มันได้จากปืนตัวหลักนะครับ โดยประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Critical Damage หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นยังไงบ้างชุดนี้ ลองพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้ ขอบคุณครับ